สวัสดีค่ะ วันนี้nanniมีอะไรนะคะ ก็มาพร้อมกับตะเกียงน้ำหอม Maison Berger นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างรู้จักมาอย่างยาวนาน100กว่าปีแล้วนะคะ เป็นของฝรั่งเศส มี product อยู่ค่อนข้างหลากหลายด้วยกันนะคะ เป็นในลักษณะที่เป็นแบบอโรมานะคะ น้ำหอมที่เป็นในลักษณะใส่ขวดแล้วก็เป็นพวกก้านกระจายความหอม หรือที่ค่อนข้างเป็น signature ของเขาก็คือจะเป็นในลักษณะเป็นตะเกียงหลากหลายรูปแบบด้วยกัน แล้วก็หลายราคาเลยค่ะ เมื่อวานนี้เป็นวันศุกร์ที่ 21 เดือน 5 นะคะ เขากำลังจัดแคมเปญพิเศษค่ะ ลด 20% แล้วก็ถ้าซื้อยอดถึง 2,900 บาทนะคะ ก็จะได้น้ำหอมอีกขวดหนึ่งของกิฟต์เมื่อวานนี้นะคะ ก็อยู่ที่ลดแล้วนะคะ 2,070 บาท Pure White Tea จะออกเป็นกลิ่นในแนวแบบใบชาที่แบบว่าเบาๆ สบายๆ จุดแล้วนะคะ เราก็ครอบตัวนี้ลงไปเพื่อที่ให้เราเนี่ยไม่เผลอไปโดนไอ้ตรงหัวที่มีการจุดไฟแล้วกำลังร้อนอยู่ตัวนี้เนี่ยพอผ่านไปเราจุดไปได้สัก 30 นาทีนะคะ กลิ่นเนี่ยอบอวลในบ้านแล้วเราก็ใช้ตัวนี้เป็นการหยุดการกระจายกลิ่น นอกจากกลุ่มที่เป็นเย็นๆสไตล์สุภาพบุรุษแล้วนะคะ กลิ่นของกลุ่มคุณสุภาพสตรีที่ชอบความหวานๆดอกไม้ นึกแนวพฤกษานะคะ แล้วก็จะเป็นแบบปารีเซียงอย่างนั้นนะคะ ก็คือลอลิต้านะจะบอกว่ามีผสมด้วยอะไรบ้าง ก็จะช่วยปลอบประโลมลดความวิตกกังวลนะคะ คลายความเครียด แล้วก็ช่วยแก้ในเรื่องของอาการนอนไม่หลับ ช่วยให้หายซึมเศร้าได้ด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันก็เหมือนคล้ายๆเป็นกลิ่นบำบัดนะคะ ก็เป็นลักษณะเป็น therapy เด่นของ Maison Berger นะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือว่าตัวตะเกียงของเขานะคะ สามารถที่จะช่วยฟอกอากาศ
นะคะ ก็จะเหมือนขวดยาแบบของทางอเมริกานะคะ ก็คือกดนะคะ แล้วก็บิดนะคะ
ให้ตัวไส้นะคะ ดูดซึมตัวน้ำหอมนะคะ
ครบ 2 นาทีนะคะ เราก็ดับตัวไฟค่ะ
ใช้ตัวฝาครอบตัวนี้นะคะ ครอบลงไปค่ะ เพื่อกันที่ไม่ให้นิ้วเราเผลอไปโดนเจ้าตัวเซรามิกที่กำลังร้อนแดงๆอยู่ คุณสมบัติที่ถือได้ว่าเป็นพรีเมียมจริงๆนะคะ เพราะว่าอากาศภายในห้องนะคะ หลังจากที่เราจุดไปปุ๊บเนี่ย กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อะไรต่างๆนะคะ หายไปเร็วมากๆ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าอากาศที่เราได้หายใจไปเนี่ย มีความสะอาดแล้วพร้อมกับกลิ่นหอมที่เราชอบนะคะ ก็สดชื่นค่ะ ต่อไปจะรีวิวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กิมนะคะ ก็แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ บ๊ายบาย